กาญจนบุรี เทศกาลเข้าพรรษา ตามสถานที่ต่างๆ จัดกิจกรรมรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชื่นชมประเพณีของไทย ร่วมขบวนแห่เทียนวันเข้าพรรษา และร่วมรำกับนางรำอีกด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุตำบลลาดหญ้า สภาวัฒนธรรมตำบลลาดหญ้า นำโดยนางนฤมล เขียวทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์ ก้อนอินทร์ นางสาวดวงใจ ศูนย์กลาง นางสาวศยาทิพย์ เชื้อวงศ์พรหม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ จัดทำรถแห่ขบวนเทียนวันเข้าพรรษา ประจำปี 2567 โดยมีขบวนนางรำใส่ชุดไทยสวยงาม ท่าทางพริ้วไหว ตามจังหวะเสียงดนตรี นำเทียนวันเข้าพรรษาถวายวัดทุ่งลาดหญ้า และวัดพุใหญ่เจริญธรรม โดยมอบเงินทำบุญติดพุ่มถวายทั้งสองวัดเป็นจำนวน 30,000 บาท ในขณะที่ขบวนแห่เทียนวันเข้าพรรษา ขบวนนางรำได้รำอยู่บนถนนในตลาดสดลาดหญ้า ได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ผ่านมา 4 คน เป็นชาวนอร์เวย์นั้น เห็นมีขบวนแห่จึงลงมาจากรถตู้ และเข้ามาถ่ายรูปภาพบันทึกภาพเหตุการณ์ พร้อมกับร่วมขบวนรำกับนางรำ และร่วมบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย ส่วนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย ได้มีกิจกรรมแห่เทียนพรรษา โดยทางอาสาสมัครจัดเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความปลอดภัยในขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา ของเทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย ซึ่งร่วมกับโรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลน้ำตกไทรโยคน้อย ชุมชนอนามัย ชุมชนน้ำตก สถานีรถไฟ ชุมชนตลาด ชุมชนเขาโทน และชุมชนปากแซง ซึ่งมีข้าราชการ ครู นักเรียน สมาชิกสภาเทศบาล ประชาชนชาวเทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย จำนวนประมาณ 1,200 คน เข้าร่วมขบวนแห่ในขบวน โดยนำเทียนไปถวายจำนำพรรษา ณ วัดน้ำตก วัดท่าเสา และวัดเกาะเจริญสุขาราม ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน